จะบาดมือตอนเราดึงนะครับนะ
อะไรเรา
อันนี้แกะออกเลยนะครับ เพราะว่า เรารัดมาแล้วมันไม่ดิ้นแล้วครับ
อะไรบ้าง เอาแค่คนกินเวลา เช้ากับเที่ยงเพราะเวลาเย็น นั่นแหละรวมทั้งหมดเท่าไหร่ก็ นั่นแหละทั้งหมดเท่าไหร่ก็บอกมา
นั้นเป็น เกิดจะง่วงไงแกก็สงสาร ไม่ไป
ผมดึงไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ครับนะผมเจ็บมือแล้วเพราะว่าโหดึงมา จนมือเป็นแผลแล้วครับ ต้องดึงแน่นๆนะครับนะดึงไม่แน่นไม่ได้ มัน ก็จะไม่สวยงามเนาะ <laughs> เพราะว่าทำให้น้าแกไม่สวยงามก็ มันก็ ไม่ค่อยถูกใจตัวเองนะ ทอดเนื้อส้มมาให้น้องมัน
ได้ถูกแล้วมัน
พี่นุกทำมาให้ คนดีไปไหนก็ได้ของกินกลับมาเหรอเว้ย <laughs>